สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่า กรณีที่มีการสู้รบกันระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้น ตอนนี้เนี่ยทำเนียบรัฐบาลยูเครนรายงานว่าเมืองหลายแห่งของยูเครนซึ่งไม่เคยตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีทางทหารโดยกองทัพรัสเซียมาก่อนตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเนี่ยครับ ได้เริ่มถูกโจมตีภายในเวลาไล่เลี่ยกัน เมื่อ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมืองไนโปรซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสี่ของยูเครนอยู่ทางตอนกลางของประเทศมีประชากรเนี่ยเกือบเกือบหนึ่งล้านคนเบื้องต้นนั้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายด้วยกันนะครับ ในขณะที่กระทรวงเศรษฐกิจของยูเครนนั้นได้ออกมาประเมินมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเป็นผลจากปฏิบัติการทางทหารของทางด้านรัสเซียที่เปิดฉากตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็บอกว่า เกิดความเสียหายไปแล้วอย่างน้อยเนี่ยนะครับกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าตีกลมๆเป็น มูลค่า เป็นเงินบาทนั้นก็ราวๆ สามจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซีย ได้มีการออกมารายงานนะครับว่ากองทัพได้เปิดปฏิบัติการโจมตีโดยใช้อาวุธที่มีพิสัยทำการระยะไกลและมีความแม่นยำในระดับสูงต่อฐานทัพสองแห่งในเมืองลุสที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือและเมืองอีวานนอฟรันวินอฟรันกิวที่อยู่ทางตะวันตกนับเป็นครั้งแรกที่รัสเซียปฏิบัติการทางทหารในภูมิภาคส่วนนี้ของยูเครน ถ้าดูจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับความเสียหาย นั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจของยูเครนนั้นเวลานี้ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบ มากเลยทีเดียวนอกจากจำนวนประชากรของประเทศที่ต้องอพยพต้องหลบหนีเนี่ยครับ ข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยตอนนี้ตัวเลขรายงานตามสหประชาชาตินั้น มีตัวเลขตัวเลขเนี่ยนะครับผู้ที่ หนีภัยออกไปต่างประเทศกว่าสองล้านคนแล้วนะครับในขณะที่มีอีกสามล้านกว่าคนนั้นกลายเป็นผู้พลัดถิ่นผู้พลัดถิ่นคืออะไรก็คือต้องย้ายออกจากเคหสถานบ้านของตัวเองแล้วไปอยู่ในบ้านอื่นเมืองอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นนั้นก็คือยังอยู่ในประเทศไม่ได้หลบหนีลี้ภัยออกไปนอกประเทศดังนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้ายังคงปล่อยให้ยืดเยื้อ สภาพของยูเครนนั้นก็คงไม่แตกต่างจากกรณีก่อนหน้านี้นั่นก็คือในอัฟกานิสถานที่ สภาพนั้นก็เรียกว่าข้าวยากหมากแพงประชาชนนั้นก็อยู่ยากลำบากนะครับเวลานี้ก็ต้องรอว่าผู้นำของประเทศนั่นก็คือเซเลนสกี้จะตัดสินใจกับสถานการณ์นี้อย่างไร จะยอมเจรจาหาข้อยุติกับทางด้าน รัสเซียนะครับแม้ว่าที่ผ่านมานั้นมีการเจรจากันแต่ว่ายังหาข้อยุติไม่ได้ ดังนั้นถ้าจะทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นก็คือยูเครนอาจจะต้อง ยอมถอย ในเรื่องของประเด็นความมั่นคงที่ทางด้านรัสเซียนั้นได้ขอเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าสภาพการของผู้นำยูเครนนั้นจะทำอย่างไรหลังจากนี้ครับ